อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ
โครงการ To be number one เป็นโครงการ ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นโครงการ ที่เน้นการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในหมู่สมาชิก To be number one โดยเฉพาะ ใน เยาวชนวัยรุ่น ซึ่งปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่นำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมาย ทั้งปัญหาเรื่องของการเรียน ปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องสติปัญญาและความจำ และปัญหาจากยาเสพติดนี้ก็ยังนำไปสู่ ปัญหา วัยรุ่นและเยาวชนอื่นๆตามมา เช่น ปัญหาเรื่องของการ ติดการพนัน ปัญหาเรื่องของการติดเกม และก็นำไปสู่ปัญหาการมั่วยาเสพติดร่วมกัน และก็นำไปสู่ปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ และมีการตั้งครรภ์ ก่อนวัยอันควร ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ของวัยรุ่น นับวันว่าจะมีจำนวนมากขึ้น จากสถิติ ผู้ที่มา คลอดบุตร ในจังหวัดบึงกาฬ พบว่า เป็นการตั้งครรภ์ในกลุ่ม วัยรุ่นหรืออยู่ในวัยทีนเอจ ยังไม่พร้อม ที่จะมีครอบครัว มากถึงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ บางช่วงก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 30% จากการคลอดประมาณ 2,000 ราย ปรากฏว่า เป็นเรื่องของการคลอดที่ ไม่ ได้เตรียมพร้อม ไม่ได้มีความตั้งใจหรือปรารถนาที่จะมีบุตร มากถึงเกือบพันรายต่อปี ปัญหาเหล่านี้จึงเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาของเยาวชนที่กระทบเป็นผลพวงต่อเนื่อง ต่างๆ ทั้งสังคมทั้งครอบครัว มากมาย โครงการ To be number one ได้เห็นความสำคัญแก่สมาชิก To be number one ที่จะเป็นแกนกลาง ในการที่จะสื่อประสานสัมพันธ์การแก้ปัญหายาเสพติด และปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควร รวมทั้งปัญหาความรุนแรงที่อาจจะตามมา ในเด็กและเยาวชนเป็นอันมาก จังหวัดบึงกาฬ ได้ริเริ่มทำโครงการ To be number one Stop Teen Mom ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2556 และปี 57 โดยใช้แกนนำของ To be number one เป็นศูนย์กลางในการที่จะศึกษาและก็เป็นแกนกลาง ในการที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องเพศศึกษาในหมู่เด็กเยาวชนและเพื่อนสมาชิกรวมไปถึงในชุมชนและครอบครัวผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย การจัดหลักสูตรในเรื่องของการอบรมเพศศึกษาในหมู่แกนนำเยาวชนสำหรับแกนนำ To be number one ของจังหวัดบึงกาฬนั้น เราเน้นเป้าหมายการสอนเพศศึกษาแบบบูรณาการ ครอบคลุมทั้งในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็คือสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพทางสังคม และสุขภาพทางจิตวิญญาณ หรือเราเรียกกันว่าสุขภาพทางปัญญา ในการแก้ไขปัญหา ในการให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้น เราสอนตั้งแต่กระบวนการพัฒนาการของร่างกาย ความแตกต่างการเจริญเติบโตระหว่างหญิงกับชาย มิติความเป็นหญิงความเป็นชาย ในเรื่องของอารมณ์นั้นเราก็จะสอนให้รู้จักว่า อารมณ์ของคนที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ที่เกิดมานั้นมีการพัฒนาการทางอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างไร มีความรู้สึกความต้องการ ความโกรธ ความต้องการทางเพศ เป็นอย่างไร และจะแก้ไขปัญหาจัดการกับอารมณ์ได้อย่างไร ทางด้านสังคมนั้น สมาชิกของเราเป็นเด็กเยาวชนที่อยู่ในสังคมเดียวกันกับสังคมใหญ่ของประเทศของชุมชน ของตำบลหมู่บ้าน และอยู่ในครอบครัว ต้องเรียนรู้จักความสัมพันธ์ในครอบครัว การรู้จักสังคมวัฒนธรรม ความเชื่อประเพณีที่จะสามารถบูรณาการเข้ากับชีวิตได้ เพราะเรื่องของการแต่งงานการมีเพศสัมพันธ์นั้น มีมาตั้งแต่โบราณกาลในอดีต และก็มีการสอน มีบทคำเชื่อคำแนะนำที่เป็นศิลปะวัฒนธรรม เป็นความเชื่อทางสังคมเป็นค่านิยมที่ประกอบกันมา และการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกกฎหมายที่ถูกสังคมเป็นอย่างไร ถูกวัฒนธรรมเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้ต้องให้เป็นข้อคติเตือนใจว่าการมีเพศสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับการมีครอบครัว การตั้งรกราก ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งตน ตั้งถิ่นที่อยู่อาศัย และช่วยกันพัฒนาครอบครัว ให้เป็นปึกแผ่นเจริญรุ่งเรือง ให้มีความพร้อมที่จะมีอนุชนรุ่นหลังสืบต่อกันมา ในบริบทของปัญญา ปัญญานั้นเราจะเชื่อมโยงกับความรู้เรื่องของอารมณ์ การจัดการอารมณ์ และการใช้ปัญญาสมองส่วนที่คิดมาควบคุมสมองส่วนที่เป็นอารมณ์เป็นความต้องการและความรู้สึก ที่มีความไม่เที่ยงความเปลี่ยนไปอย่างมากมาย การสอนเพศศึกษานั้นจะต้องเข้าใจบริบทของชีวิต การตั้งเป้าหมายชีวิต การสร้างแรงบันดาลใจ การคิดและมองโลกในเชิงบวก และมีการวางแผนชีวิต ทุกคนมีความคิดความฝันในเด็กและเยาวชน มีแผนชีวิตที่จะเติบโตไปสู่ความสำเร็จในชีวิต รู้จักการขับเคลื่อน แรงบันดาลใจพลังของชีวิต ที่จะทำให้เดินทางไปสู่ความสำเร็จ ไม่ผิดพลาด ลุ่มหลงในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องการตั้งครรภ์ก่อนวัยควรในวัยที่ไม่พร้อม ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการศึกษาการงานอาชีพ การประกอบอาชีพ การสร้างอนาคตของตัวเองในภายหลัง เรายังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนา พระผู้ปกครอง ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องถิ่นก็สามารถที่จะมาให้ความรู้ได้ เกี่ยวกับเรื่องของบริบทที่เกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรม เพศศึกษาจะต้องเรียนรู้เรื่องว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นมีสิ่งที่ถูกกฎหมายและก็ผิดกฎหมาย การมีเพศสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมายนั้นก็จะผิดกฎหมายอาจถูกดำเนินคดีความ ซึ่งเด็กหลายคนที่มีปัญหาในการร่วมเพศก่อนวัยอันควรนั้น ขาดความรู้ขาดความเข้าใจว่าเด็กนั้นร่วมเพศด้วยกันแล้วไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งพอเกิดคดีความขึ้นมาเนี่ยถูกดำเนินคดีนะฮะต้องไปเข้าสถานพินิจทุกคนไขว่คว้าอยากจะรู้ว่ากฎหมายคืออะไรเป็นยังไง กฎหมายครอบครัวเพศสัมพันธ์ สิทธิส่วนบุคคลเป็นยังไง บุคคลไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างเดียวดายไร้ที่มาที่ไป ยังมีครอบครัว มีสังคม มีวงตระกูลที่ดูแลรักษา ตัวบุคคลเหล่านั้น ซึ่งอาจจะต้องมีความผิดทางกฎหมายที่พ่อแม่ไม่ยอมรับ พ่อแม่ไม่ยินยอมด้วย อันนี้คือเป็นปัญหาที่จะต้องให้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นการบูรณาการในเรื่องของการสอนเด็กให้มีความเข้าใจ เรื่องของการเจริญเติบโตสุขภาพร่างกาย จิตใจอารมณ์สังคม ความรู้เรื่องของ ศีลธรรม สังคมวัฒนธรรมประเพณี ความรู้เรื่องของกฎหมาย ความเป็นครอบครัว ความรู้เรื่องทางเศรษฐกิจการเตรียมความพร้อมที่จะมีครอบครัว เป็นอย่างไร และก็มุ่งมั่นสร้างอนาคต สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ไปสู่ความสำเร็จได้ อันนี้คือการสอนเพศศึกษาแบบบูรณาการ ซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับจากเด็กเยาวชน จากพ่อแม่ครูผู้ปกครอง ผู้นำทางสังคมที่เข้าร่วม เป็นวิทยากรให้ความสนใจจำนวนมากมาย เพศศึกษาในหลักสูตรนี้ จึงต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย 4 กลุ่มเป้าหมายใหญ่ก็คือ 1. ตัวเด็กและเยาวชน 2. พ่อแม่ผู้ปกครอง ลูกกับพ่อแม่ ในครอบครัวเดียวกันต้องสามารถสื่อสาร เชื่อมโยงความรู้ปรึกษาหรือกัน ได้ มีความรักความอุ่นในครอบครัวที่มากขึ้น ครูบาอาจารย์ เป็นกลุ่มที่จะต้องให้ความรู้ให้ประสบการณ์ และก็ให้ความปรึกษาต่างๆที่ถูกที่ควร ตามสังคมวัฒนธรรม และก็ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ต่ออนาคตของเด็กและเยาวชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ต้อง มีความรู้ความเข้าใจมีการตระหนัก ให้มีการพัฒนา บริการ การให้บริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้เป็นมิตรกับเยาวชน ให้เป็นที่อบอุ่นและเข้าใจวัยรุ่นเยาวชน ในการที่จะดูแล สุขภาพร่างกายจิตใจและอารมณ์ เป็นที่ปรึกษา ช่วยจัดการอารมณ์จัดการปัญหา ทั้งปัญหาจิตใจ ปัญหาสังคม ปัญหาสุขภาพร่างกาย การป้องกัน แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ ใน เด็กและเยาวชนหรือในวัยรุ่นให้ครอบคลุมแบบบูรณาการ การจัดคลินิกบริการของโรงพยาบาลสุขภาพ ตำบล จึงมีความสำคัญในการที่จะเชื่อมโยงโครงการ To be number one Stop Teen Mom ของจังหวัดบึงกาฬ และในอนาคต ก็คงจะเป็น โครงการ Stop Teen Mom ในภาพรวม ซึ่งเวลานี้ โครงการ รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กำลังดำเนินการทำหลักสูตร ที่เกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขปัญหา เพศศึกษาการป้องกันการแก้ไขปัญหา เด็กและเยาวชน มีเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โครงการของเราจึงถือว่าเป็นโครงการนำร่องโครงการศึกษาวิจัยเพื่อจะพัฒนาให้แกนนำ To be number one มีความรู้ความเข้าใจ และแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่จังหวัดของเราซึ่งถือว่าเป็นกรณีเร่งด่วนก่อน จากนั้นเมื่อมีการดำเนินการที่เป็นภาพรวมของประเทศ จังหวัดบึงกาฬก็จะดำเนินการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร ที่เราดำเนินการเกี่ยวกับ To be number one stop teen mom เข้าสู่หลักสูตรการแก้ไขปัญหา การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรของโครงการ To be number one ซึ่งมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นองค์ประธานโครงการ และพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีความใส่ใจในปัญหาเด็กและเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเรียน พระองค์ท่านได้ทรงมีพระเมตตาอย่างใหญ่หลวงในการใส่ใจและดูแลเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะ To be number one ให้มีความเข้มแข็ง มีสมาชิกที่สามารถดำเนินการพึ่งตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง โครงการนี้จึงถือว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนเทิดพระเกียรติ กิจกรรมของชมรม To be One ทุกแห่ง ให้มีความแข็งแกร่ง ให้สามารถแก้ปัญหาและพึ่งตัวเองได้ตลอดไปครับ ขอขอบพระคุณครับ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครๆ จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอ จะเก่งและดี to be number one.